ตอนนี้เราอยู่กับ CRV G5 เครื่องดีเซลนะฮะ รถรุ่นนี้มีออยล์เครื่องมาจากโรงงานนะครับ จะไม่เหมือนกับตัวเบนซิน ซึ่งออยล์เครื่องเดิมเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้เลยฮะ เราถอดมาเรียบร้อยแล้ว ออยล์เครื่องตัวเดิมนะครับ มันจะมีทั้งน้ำหล่อเย็นเข้ามาในตัว แล้วมีทั้งน้ำมันเครื่องเข้ามาในตัวนะครับ มาแลกเปลี่ยนความร้อนแล้ววันหนึ่งมันแตกได้ ทำให้น้ำมันเครื่องกับน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยรั่วผสมกัน วันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ มาเป็นตัวนี้ เป็นออยล์เครื่อง billet ครับ เราดูที่ dimension ของตัวของเนี่ยจะเหมือนกัน แต่ว่ากลไกภายในไม่เหมือนนะครับ แต่ยังไงออยล์ตัวนี้ยังมีน้ำมาผ่าน แล้วก็มีน้ำมันมาผ่านเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตัวออยล์จะเป็นแค่เฉพาะตัวนี้นะครับ เหมือนกันกับตัวออยล์เครื่องเดิม ก็คือจะเป็นแค่เฉพาะตัวนี้ ทีนี้ชุดนี้นะฮะคือชุดซีล ที่เราจะเปลี่ยนใหม่ไปด้วย ชุดซีลตัวนี้แน่นอนว่าของเทียบไม่มี มีแต่ของแท้ครับ เพราะว่าทรงค่อนข้างจะประหลาด แล้วก็รุ่นนี้เป็นจุดอ่อนของเขาเลยเหมือนกันก็คือน้ำมันมันชอบรั่วที่ตัวซีลชุดนี้นะฮะ ต้องรื้อมาเปลี่ยนทุกคันหลังจากวิ่งไปแล้วประมาณแสนโล ทีนี้ไหนๆจะรื้อเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนซีลตัวนี้แล้วนะฮะ ลูกค้าหลายๆคนก็เลือกที่จะติดตั้งออยล์ billet ไปทีเดียวให้จบพร้อมกันไปเลยครับ เพราะว่าการติดตั้ง ค่อนข้างหนักหนาสาหัสจริงๆสำหรับตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรถกันว่าเรารื้ออะไรไปบ้าง ที่หน้าห้องเครื่องนะครับ ตอนนี้ ที่เราจะรื้อเพื่อที่จะติดตั้งตัว ออยล์เครื่อง billet กับเปลี่ยนประเก็นนะฮะ หนึ่งเลยคือเราต้องถอดสายพานครับ ถอดไดชาร์จ ถอดปั๊มน้ำ ถอดคอมแอร์นะฮะ สามอย่างนี้ต้องถอดหมดเพราะว่ามันขวาง ทางที่จะถอดตัวออยล์ billet นะตัว oil warmer เดิมนะฮะมันจะอยู่บริเวณประมาณนี้ ก็ต้องถอดชุดนี้เรียบเลยนะฮะ ส่วน EGR ก็ยังโชคดีที่เบี่ยงได้ทำให้ไม่ต้องถอดเยอะนะครับ ส่วนแน่นอนข้างหน้าเลยที่เป็น DPF ต้องถอดครับ ก็ ตอนนี้เราถอดแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งตัวออยล์พร้อมกับตัวประเก็นตัวใหม่เข้าไปในที่นี้นะฮะแล้วก็เราจะมาแพนกล้องให้ดูอีกทีนึงว่าหน้าตามันออกมาประมาณไหนครับ